สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรจะพาท่านผู้ชม มาชมสมุนไพร อีกหนึ่งชนิดนะครับ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือ กระทุ่มนานะครับ ท่านผู้ชมครับ กระทุ่มนาบ้านผม แถวอีสานเรียก ต้นทมนะครับ ต้นทม กระทุ่มนาเขาจะเกิดอยู่ กลางนาครับ ตามชื่อของเขาครับ วันนี้ผม ออกมาเล่นเดินเล่นกลางทุ่งนาก็เลย ได้ถ่ายภาพของกระทุ่มนามาฝากครับ ท่านผู้ชมนะครับ กระทุ่มนาเขาเป็นไม้โบราณนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นเนี้ยครับที่นาผมนะครับ ผมเกิดขึ้นมาผมก็เจอเลยครับ ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ตลอดเลยครับ หลายสิบปีมาแล้วครับ ก็อยู่แบบนี้ครับ ช่วงนี้เขาจะเป็น ช่วงที่เขาผลัดใบนะครับ ผลัดใบแล้วก็ มีดอก ดอกแห้งครับ พร้อมที่จะ ขยายพันธุ์ ต่อไปนะครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็คือไปตามน้ำนะครับ ไปตามน้ำ กระทุ่มนานี่เขาจะไม่กลัวน้ำนะครับ อยู่ในที่นาที่น้ำท่วมถึงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูครับ เป็นป่ากระทุ่มหมดเลยนะครับ มองไกลๆนะครับ เห็นไหมครับ ที่บอกว่ากระทุ่มนา เป็นไม้โบราณ ผมจำได้ว่า สมัยที่ผมไปเรียนตัดผมครับ ก็จะมีคนที่มีอายุสัก 70-80 เขาก็จะบอกว่า เอา ทรงผมทรงดอกกระทุ่ม ผมก็เลยมานึกได้อ๋อดอกกระทุ่ม มันเป็นกลมๆนะครับ นี่ครับ แต่ว่า ก่อนหน้าที่จะเป็นสี ค้ำๆสีดำสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเขาจะออกเป็นสีขาวออกเหลืองๆก่อนครับ ครับหลังจากนั้นเขาก็จะหลุดหายไป คำว่าทรงดอกกระทุ่มของคนสมัยโบราณก็คือทรงแบบนี้ครับ ก็คือตัดรอบๆให้สั้นแค่นั้นเองครับ ครับ ผมจะพาไปดู อีกเจ้าใบของ ต้นกระทุ่มนะครับ ว่า ต้นกระทุ่ม ชื่อของเขาแต่ละที่มันเรียกไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ เจ้ากระทุ่มนานี้เรียกชื่อไม่เหมือนกัน และที่สำคัญ เขามีฤทธิ์ คล้ายๆ ใบกระท่อมนะครับ ใบก็คล้ายกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ ส่วนใบของเจ้า กระทุ่มนานะครับ ใบเขาจะเล็กกว่า ใบกระท่อมนะครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตวางไว้ที่พื้นดินเลยนะครับ ข้างหลังใบก็เป็นสักๆครับ นี่ครับ หน้าใบหลังใบ เหมือนใบกระท่อมเดะเลยครับ แล้วก็มีฤทธิ์ กดประสาทเหมือนใบกระท่อมนะครับแต่ว่าอ่อนกว่านะครับ อ่อนกว่าใบกระท่อมนะครับ สรรพคุณทางยาของเขานะครับ สรรพคุณทางยาของ เจ้ากระทุ่มนานะครับ เขาจะ ดีต่อระบบ การขับถ่าย แล้วก็รักษาแผลข้างในกระเพาะอาหาร อาการติดเชื้อใน ระบบ ขับถ่าย ท้องบิดท้องร่วงนะครับ ท้องร่วงนะครับขออภัยครับ ปวดบิดมีมูก อย่างนี้ครับ ใช้ใบกระท่อมนี่นะครับ ขออภัยครับ ใบกระทุ่มนาเนี่ยครับต้มน้ำดื่มเลยครับ ส่วนนี้ก็คือ ดอกของเจ้า กระทุ่มนาครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไว้ก็คือ ที่ผมไม่ได้กล่าวไว้ก็คือ เขาจะเป็นสีขาว ออกเหลืองๆ ตอนนี้หน้าแล้งเขาพร้อมเขาแห้ง ถ้าหน้าฝนขึ้นมาเมื่อไหร่ มีฝนขึ้นมาเมื่อไหร่เขาพร้อมที่จะ แตกออกไปครับ แตกออกไปตามน้ำแล้วก็ เกิดเป็นต้น ตามทุ่งนาอย่างนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าคนไม่แห้วถางถากถางมันก็ ป่า ต้นเจ้ากระทุ่มนาก็จะยังเยอะเหมือนเดิมครับ เพราะเขาขึ้นง่ายครับ เขาสามารถให้ร่มเงา นั่งเป็นร่มเงาอะไรได้ครับ เพราะว่าใบเขาจะหนามากเลยครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมจะแพนให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เขาผลัดใบและเหลือแต่ ดอกแห้งๆอย่างนี้นะครับ ว่าดอกเขาเยอะขนาดไหน นี่ครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากครับ เต็มต้นไปหมดเลย พอฝนตก เจ้าดอกนี่ก็จะแห้งๆแข็งๆก็จะแตกออกมาครับ แตกออกมาแล้วก็เม็ดอยู่ข้างในก็พร้อมที่จะลอยไปตามน้ำแล้วก็ไปเกิดที่ใหม่นะครับ เต็มต้นเลยครับ มาดูอีกข้างหนึ่ง ช่วงนี้ผลัดใบครับ ถ้ามีใบก็ จะเต็มเลยครับ ทั้งใบทั้งดอกเงี้ยครับ เต็ม เป็นร่มเงาครับ นี่ครับ เหมือนว่าจะกำลังจะแตกดอกแตกไอ้ใบใหม่นะครับ เขาโดนฝนนะครับ สังเกตกิ่งนี้ กิ่งนี้ครับ เดี๋ยวพอแตกใบใหม่เยอะๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะครับว่าไอ้เจ้ากระทุ่มนานี้เขามีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ศุภกานต์ สมุนไพรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ